เอาละค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเรามีนะคะเทคนิคในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ
อืม จุดบกพร่องเออเนี่ยบนใบหน้าอืม
ใบหน้าของเรา ใช่นะคะตรงกับประเด็น SMS เลยหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่พอใจในเรื่องของดวงตา
อืม
นะคะจมูกบ้างหรือว่าจะเป็นริมฝีปากบ้าง
ค่ะ
อย่างจีเนี่ยอยากถามหน่อยโดยส่วนตัวแล้วพอใจตรงไหนในร่างกายหรือว่า
อืม <laughs> เอาทั้งร่างกายเลยนะ
อ้าว
ชอบจมูกอย่างเดียวจริงๆ <laughs> ในความสัตย์จริงอืมใช่เพราะว่าจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าจมูกเราเป็นยังไงแต่ว่าเราฟังจากเสียงรอบข้างไงหลายๆคนบอกว่าเออจมูกสวยจมูกเหมือนแบบทำมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออใช่แล้วก็เลยแบบอ่ะโอเคเราชอบ
อ้าว จริงเหรอคะ อืม อ่าใช่โด่งโด่งโด่ง งั้นวันนี้ก็ไม่ต้องรู้เทคนิคที่การ์ตูนนำมาฝากคุณผู้ชมแล้วล่ะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะเป็นเกี่ยวกับจมูกใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณมีดั้งอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ได้นะ
<laughs>
อาจจะเสริมไปว่า
อ่ะเสริมเสริมให้ดูแบบมีขึ้นมาอีกนิดนึงอืม
ให้ดูใช่ค่ะ วันนี้การ์ตูนมีคลิปวิดีโอนะคะ แก้ไขจุดบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องของจมูก เป็นการไลท์จมูก
ค่ะ
ให้ดูโดดเด่นขึ้นมาสำหรับใครไม่มีดั้งหรือว่าไม่มีจมูก หรือจมูกแบนที่เราเรียกกันนี่แหละค่ะ
<laughs> อืม
มีเทคนิคมาฝากกันไปชมคลิปวิดีโอที่นำมาฝากกันก่อนเลยค่ะ
นี่นะคะ เป็นจมูกก่อนที่ยังไม่ได้ลง shading นะคะ ทีนี้เราจะมาลง shading กันด้วยสีเข้มก่อนใช้ชิปนะคะ แตะ เบาๆนะคะ แล้วก็ไล่มาตั้งแต่ หัวคิ้ว ไล่ลงมาที่จมูก อาจจะแตะตรงนี้นะคะ ให้มันเกิดเงา มีความลึกมากยิ่งขึ้น ปลายจมูกก็เน้นตรงนี้นิดนึงค่ะ อีกข้างหนึ่งด้วยทำเหมือนกัน สีขาวใช้แปรงแตะเบาๆนะ ก็ระบายตรงนี้ ที่สันจมูก อาจจะระบายตรงหน้าผากตรงนี้ด้วย เป็นตัวทีค่ะ เสร็จแล้วง่ายๆ ง่ายไหมคะ ดูจมูกมีมิติมากยิ่งขึ้น โอเค ไว้เจอกันเทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เป็นไง
อืมสวยอ่ะ
สวยไหม
นางแบบสวย
นางแบบเขาก็มีจมูกอยู่แล้วก็เหมือนจีนะคะนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามีจมูกอยู่แล้ว
<laughs> ใช่อืม
แต่อยากจะเน้นให้มันโดดเด่นขึ้นมา
ค่ะ ใช่เป็นการทำให้หน้าเราสว่างขึ้นอืม
ก็ง่ายๆ ใช่ค่ะใช้อายแชโดว์นะคะ2เฉดสีด้วยกันนะคะสีเข้มก่อนนะคะแล้วก็สีแบบว่าไล่ระดับลงมาอ่อนนิดนึงนะคะก็คือสีเข้มเนี่ยเขาบอกว่าให้ไฮไลท์เนี่ยช่วงในเรื่องของเส้นตรงสันจมูกพอ้ดี
ค่ะ อืม ขางๆใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะมีแปรง2ลักษณะด้วยกัน คืออาจจะเป็นแปรงพู่กันที่มีหัวใหญ่นิดนึง
อืม
กับรูปแบบแปรงที่เขาใช้เมื่อสักครู่นี้แต่การ์ตูนแนะนำสำหรับใครที่เพิ่งจะหัดทำ
ค่ะ อืม
นะให้ใช้แบบว่าแปรงเล็กๆก่อน
อ่า
อย่าเพิ่งใช้แปรงใหญ่เหมือนที่เขาแบบว่าชำนาญแล้วเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวจะพลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพลาดได้จากการที่แบบว่าจะทำให้จมูกเรียวโด่งแต่กลับกลายเป็นแบบว่าบานยิ่งกว่าเดิม
<laughs> ค่ะ ใช่จมูกใหญ่กว่าเก่าอืม
นะคะให้ใช้แบบแปรงเส้นเล็กแล้วขีดเป็นเส้นเล็กๆแล้วใช้มือทั้งนิ้วทั้งสองนิ้วของเรานิ้วชี้เนี่ยค่ะทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ อืม ใช่
ไฮไลท์ไปถ้าเกิดว่าจะเพิ่มแบบว่าให้มันสว่างขึ้นเน้นในสันจมูกก็คือใช้สีสว่างเนี่ยแต้มตรงไปสันจมูกไล่ลงมาเลยอย่างที่ในรูปที่เขาใช้สีขาวเห็นไหมคะเนี่ยแหละค่ะเขาจะไฮไลท์ตรงนี้เลยมันจะเน้นให้แบบว่าดึงสันจมูกเราขึ้นมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ารู้แบบว่ารู้สึกว่าฉันไม่ค่อยจะมีดั้ง
ค่ะ ไม่ค่อยมีดั้งเออ
เหมือนในคลิปวิดีโอนี้เขาบอกว่าอัพดั้งเองโดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอ
ใช่ไม่เจ็บตัวด้วยนะแป๊บเดียวสวย่เลยนี่
ใช ค่ะนางแบบเขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีนี้มาเนี่ยในการแต่งหน้ามา6 ปีแล้ว
อืมอืม
นะคะเพื่อนข้างๆ
ไม่ต้องผ่าใดๆทั้งสิ้น
ใช่คนรอบข้างเขาบอกว่าอุ้ยไปทำจมูกมาหรือเปล่าแต่จริงๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
ใช่ไหม เปล่าเดี๋ยวตอนนอนก็ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> แต่อย่างว่าการไฮไลท์จมูกอะไรเงี้ยนิ้วเราอะแบบว่าจีว่าบางทีก็สวยกว่าการใช้แปรงกันนะอันนี้เคล็ดลับจากคุณแม่แม่บอกว่าการแต่งหน้าเนี่ยนิ้วเราคือพู่กันที่ดีที่สุดมีให้เลือกตั้ง5ไซส์อะดูสิเออแล้วก็
นะคะ ค่ะ ถูก ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะแล้วเราจะถนัดมากกว่าด้วยบางคนอาจจะไม่ถนัดแปรงไงจีคือแบบว่าใช้นิ้วไปแล้วแบบเอ้ยมือนี้นิ้วข้างนี้เราถนัดเราก็สามารถที่แต้ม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 ได้
ใช่ อืม <laughs> ใช่ใช่ อืมเป็นการไฮไลท์ที่ทำให้เข้าเนื้อได้สวยมาก <laughs> โอเคค่ะ
นะคะ ถูกต้องนะคะก็เป็นเคล็ดลับเรื่องความสวยความงามมาแก้ไขจุดบกพร่องในแบบว่าใบหน้าของเรา
อืม ใช่
อ่ะมาถึงของจีบ้าง
มา หลังจากที่ไฮไลท์ไปแล้วทีนี้มาดูเครื่องสำอางกันบ้าง
ค่ะ
สาวๆหลายคนมีปัญหาค่ะเพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยเกิดรอยร้าวหรือว่าแตกหลุดออกจากตลับทำให้ใช้การไม่ได้เพราะว่าเสียใจเหลือเกินซื้อมาแพงมาก
อ๋อแล้วใช้ยังไม่เท่าไหร่เลยนะ
ใช่ผู้หญิงเรานี่กับเครื่องสำอางนี่ไม่ได้เลยนะใช่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลย
วันนี้จีมีวิธีหรือว่าเคล็ดลับมาฝากค่ะไม่ต้องไปซื้อใหม่แต่อย่างใดนะ
ค่ะ
อย่างก่อนอื่นเลยก็คือว่าต้องสำรวจก่อนค่ะว่าเครื่องสำอางเราเนี่ยมีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวประมาณไหน
อืม
ถ้าว่า ยังไม่หลุดล่อนออกมามากนะคะเป็นแค่รอยแตกเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือว่าให้ใช้แอลกอฮอล์ค่ะก็คือแอลกอฮอล์ล้างแผลปกติของเรานี่แหละ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
หยดลงไปบริเวณที่มีรอยแตกของเครื่องสำอางนะคะทิ้งไว้สักครู่แล้วก็ใช้มีด
ค่ะ ค่ะ
สะอาดหน่อยนะ
มีดอะไรอะมีดหั่นผักมีดหั่นหมู
มี ปลายแหลมอะมีปลายแหลมแต่ว่าเน้นว่าอย่าไปหั่นหมูมาแล้วก็มาเกลี่ยเครื่องสำอางเรานะไม่ได้นะใช่
อ๋อ <laughs> อาใช่สกปรก
ใช่
ค่ะ
เสร็จแล้วไหนนะแอลกอฮอล์หยดลงไปใช่ไหมคะแล้วก็เอามีดเนี่ยเกลี่ยรอยของเครื่องสำอางเนี่ยให้มันค่อยๆหายไปเท่านี้เองไม่ต้องมีอะไรอีกแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะก็เราจะได้เครื่องสำอางที่ติดยึดแน่นกับตลับของเราเหมือนเดิมเลยใช
อา ใช่ค่ะ อืม ค่ะ โอ๊ยจริงเหรอ อาแล้วถ้าเกิดว่าผงอายแชโดว์การ์ตูนแป้งฝุ่นการ์ตูนมันแตกไปแหละอาเดี๋ยวหยิบให้ดูถ้าสมมุติมันเป็นอย่างเงี้ยแป้งตลับเนี้ย
่ มัน เกิดจากความโก๊ะกังของเราทำให้มันหลุดร่วงมาใช่ไหมอันนี้วิธีแรกคงยากเกินจะเยียวยา
เออ อืม
เราขูดออกมาเลยค่ะ
ค่ะ
ไหนๆแตกแล้วก็ขูดออกมาซะเลยแล้วก็บดๆๆให้ละเอียดนะคะทีนี้ก็หาบรรจุภัณฑ์อย่างอื่นค่ะมาใส่อย่างเช่นอาจจะเป็นตลับน่ารักๆของเรานะมีฝาปิดแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยแค่นี้เราก็จะมีอายแชโดว์หรือว่า
ค่ะ
blush on อะไรต่างๆที่พร้อมจะใช้ในรูปแบบของการผง
อ๋อก็คือใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช้แบบเป็นผงซะเลยใช
เออ่ค่ะ
ไหนๆอัดแป้งไม่อยู่แล้วก็ใช้เป็นผงนะคะแล้วก็มีวิธีหนึ่งสำหรับสาวๆที่ต้องการจะเดินทางไกลแล้วก็
อืม ค่ะ
ต้องเสี่ยงกับการกระแทกนะกระเป๋าต้องโยนต้องกระแทกอะไรนี้เครื่องสำอางแสนจะแพงของเราอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย
อ๋อใช่ๆ อืมค่ะ
ก็วิธีง่ายๆเลยค่ะใช้กระดาษใช้สำลีแผ่น
สำลี
วางไว้ข้างหน้าเครื่องสำอางก่อนที่เราจะปิดบรรจุภัณฑ์นั้นนะคะก็อย่างเช่นอายแชโดว์เราใช่ไหมตลับแล้วก็เอาสำลีวางไว้แล้วก็ปิดสำลีเนี่ยค่ะจะช่วยห่อหุ้มเครื่องสำอางไม่ให้กระแทกหรือว่าไม่ให้แตกได้ง่ายมันก็จะทำให้ของ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อเหมือนมันไปเป็นรองรับแรงกระแทกได้ด้วย
ใช่มันก็จะทำให้เครื่องสำอางเราไม่แตกแค่นี้เองนะคะก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะมาฝากกันทำให้เครื่องสำอางเราเนี่ยอยู่ใช้ได้นานเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องซื้อใหม่ด้วยนะคะ
อ๋อดีเลย โอ๊ยดีเลยเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่ไปซื้อเครื่องสำอางมาแพงๆใช่ไหม่
ใช
ยังไม่ทันจะใช้เลยหรือว่าใช้ไปแล้วแค่แป๊บเดียวเนี่ย
แตกซะแล้ว
แตกเสียแล้วนะคะใช้วิธีเหล่านี้เนี่ยไปแก้ไขปัญหาได้ด้วย
<laughs> ค่ะใช่แล้ว
นะคะเออหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นแป้งอายแชโดว์ก็ได้อะไรที่มันเป็นตลับ
บัสออนเนาะที่เป็นตลับอย่างนี้
เออ ใช่ค่ะใช้วิธีที่จีแนะนำก็ได้เนาะจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่
ค่ะ อืม
นะคะก็เป็นเรื่องความสวยความงามนำมาฝากกันมีอีกเรื่องราวหนึ่งเป็นเคล็ดลับความงามแบบประหยัด ประหยัดเลยนะคะจะได้ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองซื้อข้าวของเครื่องใช้หรือว่าเครื่องสำอางแบบว่าเพิ่มเติมนะคะสำหรับหนุ่มๆแล้วก็คุณสาวๆที่ชอบจัดแต่งทรงผมโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ อา
นะคะมีเคล็ดลับมาบอกนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะใช้ให้แบบว่าพวกเจลหรือว่าผลิตภัณฑ์แต่งทรงผมจัดแต่งทรงผมเนี่ยแบบเปลืองๆเขาบอกว่าให้ใช้แบบว่าที่มันมีแรงยึดเกาะ
อืม
เหนียวๆหนืดๆเยอะๆเลย
<laughs> อา
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าพอใช้แล้วเนี่ยเอามาผสมกับน้ำเหมือนทำให้มันเจือจาง
คือ อืม ค่ะ
ทำให้เราใช้ปริมาณได้น้อยลงไง
อ๋อ
จะได้ไม่ต้อง
จะได้ไม่ต้องใช้เยอะอืม
ถูกต้องนะคะจะได้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะก็คือแบบว่าหยิบมาแค่นิดเดียวแล้วก็ไปเจือจางกับน้ำหลังจากนั้นคือมาจัดแต่งทรงผมก็ได้นะคะก็คือจะทำให้แบบว่าประหยัดในเรื่องของปริมาณที่เราจะมาใช้ได้ด้วย
ค่ะ อืม ก็คือเลือกแบบที่เหนียวๆเอาไว้ก่อนแล้วก็เอามาทำให้มันเจือจางเอาเองจะได้ใช้ได้น้อยๆใช่ไหมไม่ต้องซื้อบ่อย
ใช่ เออ เขาบอกว่าต้องเป็นแบบว่าแรงที่มันมีแรงยึดเกาะติดแบบว่าสูงเลยอะแบบพวกสเปรย์ที่มันอยู่ได้นานตั้งแต่เช้าจดเย็นอย่างงี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นเจลแต่งผมที่มันมีแบบว่าความเหนียวหรือว่าความหนืดเยอะๆใช่ค่ะ
<laughs> เออ ค่ะอืม ใช่ อืมเดี๋ยวนี้ก็มีให้เลือกเยอะนะแบบเหนียวแบบด้านอะไรก็ว่ากันไปอืม
อา ใช่ค่ะก็ลองไปเลือกดูและอีกอย่างหนึ่ง สาวๆนะคะที่ชอบแต่งหน้าการทำความสะอาดนี่จำเป็นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชำระสิ่งสกปรกก่อนพวกชำระเครื่องสำอางรวมทั้งการล้างหน้าใช้โฟมนะคะและที่ขาดไม่ได้คือโทนเนอร์
ค่ะ ใช่ อืม ใช่
นะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะว่าโทนเนอร์เนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการกระชับรูขุมขนของเราด้วย
มากๆอืม ค่ะอืม
นะคะวิธีการที่จะใช้แบบประหยัดแล้วก็แบบว่ามีเคล็ดลับมาบอก
อืม
นั่นคือถ้าเกิดว่าโทนเนอร์ของคุณเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
ให้ไปซื้อน้ำแร่ธรรมชาติมา
อืม
เอาผสมไปเลยนะคะเอาผสมกับโทนเนอร์ที่เราใช้เป็นประจำทุกวันเนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องสำอางที่ตกค้างอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังบำรุงผิวพรรณเราด้วยเพราะว่าน้ำแร่มีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณ
อืมใช่น้ำแร่ใช่ไหมอืม
นะคะก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะและอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าใช้โทนเนอร์สาวๆคนไหนไม่ได้ใช้
อืม
นะคะแต่มีวิธีการส่วนตัวนั่นคือเรื่องของการใช้ไข่แดงมาพอก
ค่ะ
อันนี้ประหยัดได้นะไม่จำเป็นต้องซื้อโทนเนอร์ก็ได้เพราะว่าไข่แดงมีสรรพคุณในเรื่องของการทำให้กระชับรูขุมขนเรานะคะสามารถนำมาใช้ได้นะคะก็คือพอกไว้ประมาณ10
อืมใช่ อืม
นาทีแล้วหลังจากนั้นคือล้างออกนะคะล้างออกแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสะอาดอีกทีนึงอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอันนี้ขอแบบว่าสอดคล้องกับของจีนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าซื้อลิปสติกมาแล้วลิปสติกมันหัก
อาทำยังไงล่ะ
มีวิธีแก้ไขมาบอกนะคะก็คือถ้าเกิดว่ามันหักจริงๆแล้วเนี่ยเก็บส่วนที่หักไว้กับต้นของมันอ่ะคือตรงด้ามอ่ะ
ค่ะ อือฮึ ก้นด้ามใช่ไหมอา
ใช่ค่ะให้ใช้ช้อนนะคะควักออกมาเลยหลังจากนั้นไปหาตลับเล็กๆมาเหมือนของจีเลยนะคะก็คือแคะออกมาเลยแล้วเอาไปใส่ในตลับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำแบบว่าให้มีหลากหลายเฉดสีก็ได้
คล้ายๆแบบเอาไปอัดให้เป็นคล้ายๆลิปบาล์มอะไรอย่างงี้ใชู่ไหมเอออย่างในรูป
ถ กใช่ค่ะอย่างในรูปเลยนะคะที่เอามาให้ดูนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีลิปสติกหลายๆสีแล้วแบบว่ามันบังเอิญหักอ่ะ
ค่ะ
แล้วแบบว่ามันใช้ไม่ได้ก็คือเอาไปหาตลับเล็กๆมานะคะแล้วนำพวกแบบว่าลิปสติกที่มันหักนี่แหละอัดลงไปในตลับนะคะก็จะทำให้แบบได้
ค่ะ
palette แบบว่าลิปสติกหลายสีเลยนะสามารถนำมาใช้ได้นะคะก็เป็นเคล็ดลับความงามแบบประหยัดนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังประสบปัญหากับเหล่านี้อยู่โทนเนอร์ก็จะหมดขวดแล้วก็ไปซื้อน้ำแร่มาเติมได้นะคะหรือว่าใครชอบจัดแต่งทรงผมก็ไปซื้อเจลที่มันมีแบบว่าแรงยึดแบบว่าหนืดๆนำมาใช้นะคะก็ลองไปใช้ดูแล้วกันนะคะเป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับความสวยความงามนำมาฝากกัน
อืม อืม <chuckles> ค่ะ อืม เหนียวๆหน่อยอืม ค่ะ อืม
อ่ะเห็นจีบอกว่ามีเรื่องสุขภาพอีกอย่างหนึ่ง
เกี่ยวกับ
อะไรเอ่ย
สารต่างๆที่แบบว่าคนอาจจะยังไม่รู้จักใช่ไหม L-Carnitine รู้จักไหมเคยได้ยินไหม
ค่ะ อันนี้คุ้นแล้ว
จีว่าหลายคนอ่ะได้ยินนะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรล่ะการ์ตูนมันคืออะไรใช่ไหม
มันคืออะไร วันนี้จะมาบอกแล้ว
วันนี้เราใช่ค่ะ L-Carnitine นะคะก็คือสารที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นมาเองโดยใช้กรด2ตัวด้วยกันนะคะก็คือกรดไอซีนและก็กรดเมไทโอนีนนั่นเองหรือว่าเรียกง่ายๆเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
L-Carnitine เนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยเปลี่ยนไขมันมาเป็นพลังงานนั่นเอง
อื มค่ะ
ก็ถือได้ว่าสำคัญนะเพราะร่างกายของเราต้องการพลังงานเป็นอย่างมากในการดำรงชีวิตแต่ละวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อวัน ค่ะ
ก็สารเหล่านี้นะคะก็จะหาได้จากพวกเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะแล้วก็ถั่วหมัก
ค่ะ อืมถั่วหมัก
ก็คือใช่หาทานกันได้ง่ายๆเลยนะพวกนมพวกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็คืออย่างหนึ่งก็คือเจ้าสาร
ค่ะ
L-Carnitine นะคะจะทำให้เราเนี่ยแก่ช้าลง
อ๋อดีเลย
แล้วแม้สาวๆหูตาพึ่งหูผึ่ง
ใช่ พอจีพูดแล้วการ์ตูนตาโตทันทีจากตาเล็กๆนะการ์ตูนตาโตขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า ตอนนี้นะคะเขามีสารช่วยให้สาร HDL เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
เลือดของเราค่ะเลือดดีไขมันดีมากขึ้นแล้วก็คอเลสเตอรอลลดน้อยลงด้วยคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
นั่นก็คือปัญหาของโรคอ้วนก็จะลดลงด้วย
อ๋อ มันช่วยได้อ้าวแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าเรารับประทานพวกเนื้อสัตว์มากๆนมมากๆแล้วเราจะไม่อ้วนเหรอ
อา ค่ะ ก็เราก็ต้องเขาบอกว่าถ้าเราทานอาหารพวกที่มีสารของพวกนี้เข้าไปนะคะต้องควบคุมกับการควบคุมอาหารของเราด้วยไม่ใช่ว่าเราทานอาหารจากพวกนมพวกอะไรที่มีสารบอกว่ามีสาร
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
L-Carnitine แล้วฉันไม่อ้วนแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าทานนมทานเนยเป็นว่าเล่นเลยอย่างงี้นะทานขอ่งอ้วนๆอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกันนะคะ
เออค่ะ อืม ใช ค่ะ
ก็เอามาฝากกันไว้ว่าสารนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราเพราะว่าเป็นสารที่ช่วยให้เราร่างกายเนี่ยใช้พลังงานได้ถูกต้องและถูกวิธี
ค่ะ ใช่ค่ะและที่สำคัญคือชะลอความแก่ได้ด้วยอันนี้ถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะสาวๆคนไหนได้ยินแล้วต้องรีบไปหามาซื้อมาทานกันเลย
ใช่ สาวๆชอบ <laughs> ค่ะ อืม
นะคะอย่างที่การ์ตูนเคยได้ยินในโฆษณา L-Carnitine
อืม
ในนู่นในนี่ในนั่นแต่วันนี้พอจีนำข้อมูลมาบอกแล้วอะต้องรีบไปซื้อมาทานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ไหมประโยชน์มากมายนะสาวๆหลาย่คนทั้งเรื่องความผอมเรื่องความแก่นี่แบบไม่ได้เลยนะตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนมีประโยชน์มากด้วยนะคะอืม
เออใช เออค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะไปพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าพบแน่นอนนะคะพี่สาวคนสวยของเรานะคะพี่จุ๊บแจงวันนี้นะคะมาเป็นแขกพิเศษเลยนะคะมาร่วมรายการกับเรานะจะมาอยากเจอมากพี่จุ๊บแจงบอกอยากเจอมาก
อืม ใช่ อืม ค่ะ รับรองว่า พี่จุ๊บแจงมานี้ต้องมีสาระดีๆมาฝากแน่นอนใช่ไหมอืม
แน่นอนค่ะต้องติดตามชมช่วงหน้าช่วงนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ค่ะ